Let's go ไปมื้อนี้เราสิไปตกปลากดกันเนาะ อันนี้ลงน้ำคลองยามมื้อแลงช่วง สักสี่ห้าโมงแลงกันเนาะมากับน้อง พานนาย มาเบิ่งผลงาน
ได้ไม่เยอะครับ
ปลากดครับ โอ้ได้พอสมควรอยู่เด้ อันนี้ก็เต็มถังพอดีเนี่ย ปลายังกินเรื่อยๆอยู่เนาะ เอามาเบิ่งกันว่า เราสิตกได้หลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะติดตามชมเนาะ โอ้วิวมื้อนี้ก็คักเลย น้ำคลองเต็มฝั่งเนาะเอาก็ น้ำจักไหลไปหน่อยมื้อนี้นะ น้ำท่วมป่าหญ้าเข้าป่าหญ้าอันอ้อยหนูเข้าไปลึกเนาะ มันก็อยากหาไม้ยากเลย เขาต้องหาห้องน้อยๆนะอันนี้เขามาเจอห้องละ ห้องเป็นร่องน้อยๆน้ำไหลเข้าไป มาเบิ่งกันว่าเราสิได้ตัวกันบ่ โอ้ วัดบ่ติด อ้าวน้องมันได้แล้วข้างหลัง ตัวหนึ่งแล้วนะ
อ่าเรื่อยๆเรื่อย
เอาเอามาเรื่อยๆ กินเรื่อยๆ แต่ปลาปลากดน้ำคลองครับมีตัวใหญ่แน่น้อยแน่กันเนี่ยอ้าวมาอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้ตัวนี้หนึ่งหนักเลย
ๆแรงแท้
โอ้ใส่สวยอยู่สองสามขีดอยู่ตัวนี้
ถอยเลย
อันนี้เราลงช่วงสี่โมงแลงเนาะแดดก็ร้อนๆได้ไปหาหลบน้ำปลาเหย้า ก็ เป็นปลาเหย้าไอ้หนูเนาะ ก็ อาศัยว่าแบบ หลบๆบังๆไปแล้วก็เอาห่มไปนำเนาะไปตะเวนก็เอาห่มไปนำยามมื้อเว้นก็กินปลากดเลยเด้ แต่หาไม้มันให้มันพอเนาะหาไม้เจอก็ได้กินแน่ โอ้ระวังบางทีทึกมือเงียงทึกมือ
แทงมือ
อ่ามาอีกแล้ว โอ้กินดีครับมื้อนี้
เอาลิ้น
นั่งวัดกัน
นี่เลยวะ ยาวจริง
มือเป็นวัดแล้วมื้อนี้นะ
นี่
จับไม้ทึกเนี่ย
ตัวเงียงไหม
พี่น้องผู้ใดก็สนใจก็ ตกปลาน้ำคลองนี่บ่ได้ยากเนาะเขาว่าแต่เราหาไม้ให้ให้พอนะครับแล้วก็เลือดอ้อย ถุงอ้อยเราต้องเลือดโขงไก่ก็ต้องหึงเนาะ ใส่น้อยมันก็บ่อยาก ปลาก็บ่อยากเข้าดีเนาะ อันนี้เราก็นั่งเรื่อยๆปลาก็กินเรื่อยๆได้ทีนี้ ไม้เดียวก็สี่ห้าโลอยู่ ถ้าตึกมงก็ได้ เนี่ยกินก็แม่ โอ้วัดบ่ติดครับ อันเหยื่อนี่ก็ของเรานี่มันบ่แม่นเหยื่อ อันนั้นเด้มันบ่แม่นเหยื่อสำลีเนาะของเราเหยื่อม้ามเนาะ เราเกี่ยวมามันก็จุ่มคือเดียวก็ เกี่ยวเทื่อเดียวแล้ว ตกได้หลายโตเนาะ ตกได้หลายเหือ เอาขึ้นมาปลดปลาเอาแล้วก็จุ่มใหม่ จุ่มกันในเนื้อครีมใหม่เนาะ เราบ่ได้ว่าตาม
นี่มันเกาะดูมันตัด
เรื่อยๆตามทุกรอบคือเหยื่อสำลีนะ น้ำก็ทึกแล้วทางหลังก็ทึกกัน
นี่เนี่ย
หากไม้เกาะขึ้นมาหญ้าอ้อยหนู
ห้าอยู่นี่ อืม
เอาขึ้นมาเอามาจุ่มจุ่มใส่ถังเนาะ จุ่มใส่อันเหยื่อแล้วก็หย่อนลงไป จนจุ่มจนเหยื่อเขา จืดพุ่นละแล้วค่อยว่า เปลี่ยนเหยื่อใหม่เนาะเอา อันเปลี่ยนเหยื่อมา ใหม่เนาะ ไปละ กินดีถึงหัวหายเหี่ยเลยมื้อนี้ น้องมันเราไปเขย่าเลือดกันเถอะ ปลาบ่เข้าวะ เอาเขย่าเขย่าเขย่าให้มันขาวๆให้ปลามันนำขึ้นมาไหม อ่ามาอีกแล้วปลา กวนน้ำให้มาดีปลากดนะ
แรงแค่รุดแรงแค่
บนยานเสียงปลาตรงนี้นะ โอ้ ไอ้สวยอยู่ตัวนี้กัน ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยจุ่มแล้วก็จุ่ม ย่อนลง จุ่มในห้างเนี่ยแล้วก็ย่อนลงเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นเหยื่อหมักม้าหมักเปล่าให้เลยเนาะตัวนี้ก็ เป็นเหยื่อที่แบบ เป็นสูตรพิเศษนะบ่บ่คือเหยื่อ
เชี่ยว
สำลีเนาะ กินเรื่อยๆปลา ว่าถ้ามีโต ย่อนลงไปมันกินรส บ่ได้โม้เนี่ยสูตรนี้นะ เออ เฮ็ดเองกับมือเอาให้เลยเฮ็ดเองกับมือ บ่ได้ซื้อเข้ามาเด้เฮ็ดเองเลย จุ่มจุ่มจุ่มกดปลาเอาจุ่มจุ่มก็ย่อนลงไป ตัวก็เข้ามากินอีก นั่งตกไปเรื่อยๆเพลินทั้งมื้อนี้เนาะ ติดตามชมกันเนาะอ่ะแน่มาอีกแล้ว วัด มาเรื่อยๆนี่เดือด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 วันนี้เดือด มาหลายตัวแล้ว น่าจะหลายโหลแล้วนี่นะวัน น่าจะสิบได้แล้วแหละ แล้วเขาก็ประมาณจะ วันนี้เขาลงตะเวนเนาะก็จะขึ้นจากประมาณจะ เอ่อสองสามทุ่มก็จะขึ้นแล้ว เอากันจุ่มแล้วก็ ตีน้ำจักหน่อยเนาะล้างมือไปนำตีน้ำไปนำมีตัวก็ปลาเนี่ยมันมักเสียงดังเนาะนี่ ปั๊บก็มาแหละ ดึงเอาดึงเอาใช่ไหมพี่น้องเอ้ย เนี่ยนี้นะว่าจัดจานทุกยานน้ำนะนี่ลองมาหมดแล้ว ไม่ต้องห่วงใครสนใจก็ติดต่อได้เด้อ ใต้คอมเมนต์หรือว่า ติดต่อมาทางแอดไลน์ก็ได้เดี๋ยวเรา ให้เบอร์ไว้เนาะ อันนี้เป็นเหยื่อหมักที่เราเฮ็ดเองกับมือเนาะ ไปลุยมาแล้วเจ็ดย่านน้ำแล้ว อันนี้มาเบิ่งภาพ อันกล้องมุมไกลเนาะหน้ากล้องหน้าเอิกนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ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 แล้วก็วัดเลย อันนี้เราใช้เบ็ดขันชั้นเบ็ดอัน จุ่มที่ว่าอันใช้ตกกับ ไอ้หิมะนะ เพราะว่าเราย้อนค้างเหือเนาะเราบ่ได้ใช้เบ็ดยาวใช้เบ็ดยาวมันเกะกะเนาะเนี่ยเอาสั้นๆอย่างงี้ จุ่มแล้วก็ย้อนไป เปิดหน้าลอกไว้หน่อยนึง เพื่อปลาใหญ่กินเนาะเนี่ยอันนี้เอามือแตะๆไว้ถ้าเวลาปลากินเราสิได้รู้เนาะ เออ ปลาใหญ่กินนี่เราเปิดหน้าลอกไว้มันก็แล่น เราก็เยอะมันจักหน่อยมันก็อยู่แล้วเนาะ ปัดนั่นแน่ เอาละ แหมขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้เดือดปลากินดี แต่เราจับไม้ทึกเนาะ เข้าไม้ทึกก็เป็นได้ตัวปรากฏนี่นะ ปลาตัวน้อยใหญ่ใหญ่แดงส่วนใหญ่ปลาน้ำคลองกระโตค่อยใหญ่เป็นคือปลาพวก เอ่อแม่น้ำ ปลาสักแม่น้ำปลาจีนพวกนี้พวกนั้นเป็นปลากดหัวยาวเนาะคนละสายพันธุ์กัน ตรงนี้เป็นกด น้อยนะปลากดอันเหลือง ปลากดน้ำคลองนี่มันจะ เนื้อแน่นเนาะ ตัวน้อยแต่เนื้อแน่นกินแซ่บ กว่าปลากดอันพวกแม่น้ำสุ่มตัวใหญ่ๆ สุ่มตัวหัวยาวอันนี้เป็นหัวสั้นเนาะ
อยู่บ่
มาเรื่อยๆกด กินย่อนลงกินย่อนลงกินเนาะแล้วเราย่อนแล้วก็ไปจุ่ม กดปลาออกเลยเนี่ย กดเสร็จปึ๊บเราก็จุ่มจุ่มจุ่มในห้างเหยื่อ
ปลาติด
แล้วก็ย่อนลงไว้ เดี๋ยวมีตัวนะ กินเรื่อยๆมื้อนี้นะ มากันสองคนเนาะ เอาเหืออลูมิเนียมมาลงเนาะ กินอีกแล้ว ก็ขับเหือเอาไปกลางน้ำนะมื้อนี้เนาะไปประมาณจาก จากฝั่งไปประมาณจาก ร้อยสองร้อยเมตรพุ่นน่ะ มันจะมีอันเกาะมีดอนปลาญาอ้อยนู่นนะอยู่กลางน้ำเนาะ เราก็ไปหาซีดน้ำแคมดอนเนี่ย เอาจุ่มๆเนี่ยปลดปลาเอาแล้วจุ่มในครีมที่ จุ่มเพิ่งตะกั่วเลยเด้อ แล้วก็ย้อนลงไป เอาไปห้าไม้น้ำครีมน้ำครีมมันปลาญาที่เป็นร่องน้อยๆไล่เข้าไปใน ปลาญาเอากินอีกแล้ว กินดีคักมื้อนี้นะโอ้ปลดปลาบ่ทัน ตัวน้อยแด่ใหญ่แด่เนาะ ก็ ใครสนใจเหยื่อก็ติดต่อได้เด้อ อันนี้ ปลดยากเขาก็เอามันกินแล้วก็เอาอมยิ้ม ใส่อมยิ้มปลดเอาเนาะแย่เข้าไปตาม
น้อยปานนี้ก็ติดเนาะ
เส้นเอ็นแล้วก็ ไปปลดเบ็ดมันอยู่ในปากมันเนาะ ปลดออกแล้วก็จุ่มคือเก่า จุ่มจุ่มจุ่มในหั่งครีมมัน นี่นะ เหยื่อบ่ต้องตามหลายเทื่อเนาะตามเทื่อเดียวเนาะ ย่อน จนว่าได้ปลาห้าหกตัวก็จะค่อยเปลี่ยนใหม่ บ่เปลืองเหยื่อเหยื่อซุมนี้นะบ่คือเหยื่อถุงดี อันนี้เป็นสูตรที่อัน บ่าวเคยเลยมักเองกับมือเนาะ อีกแล้ว อ่า ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดมื้อนี้นะ แต่ก็ได้หลายอยู่
อืม
ว่าคันแม่นตัวใหญ่มื้อนี้ก็ว่ามันสาวโลแล้วไป
ติดพอดีเลย <laughs>
เออแต่มันตัวน้อยมันสะสมเอาเอาไปรุ่นปลาขี้ดื้อ
เดือดเดือด
เด็กแว้น แล้วก็เบิ่งไปเรื่อยเนาะ
บ่มีค่าตั้งให้กล้องทางล่างหมดเนาะ
แล้วท้ายคลิปอันบ่าวสิลงบ่าวเลยสิลงอัน
อยู่เพียอยู่หน้าอกเพีย
โอ้โหเว้าแล้วก็ย่อนลงไปก็กินละ บ่าวให้เลยสิอันลงมัน
เอาตั้งไว้เถอะบ่มีหม้องตั้งเนาะ
เบอร์อัน ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้เด้อคันไผสนใจเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
ติดต่อเข้ามาได้หรือว่าไผอยาก
ตั้งกล้องก่อน
ตกปลาสนใจแบบ ถามรายละเอียดการตกปลาน้ำคลองก็เรา
จะได้กันใช้กล้องหมด
ยินดีแนะนำเนาะว่า ตกจั่งใดเนาะก็ได้ให้มันได้ตัวอันนี้
ทดสอบกัน
ปลาเครื่องถังแล้วก็อยู่ในถังอัน
ตั้งกล้องใหม่ก่อน
กระติกน้ำแข็งมันก็เต็มถังแล้วเนาะอันนี้เบิ่ง สิบสามโลเนาะอันนี้ ไอ ดี ไลน์ เด้อเนี่ย ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยก็ติดต่อเข้ามาได้ ก็ใครสนใจเราส่งให้เนาะ สอบถามรายละเอียดมาได้เนาะ สุดท้ายก็ ลงภาพปลารวมให้เบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะก็ไม้ธรรมชาติให้เบิ่ง สุดยอดเลยมึงธรรมชาติน้ำคลองยามมื้อแลงเนาะงามอย่างงามเลย เอามีใครว่าเอาไปใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้สอบถามได้เด้ออยาก ลงเรืออยาก ปรึกษาเรื่องการตกปลากดน้ำคลองก็ติดต่อเข้ามาได้ขอบใจหลายๆเด้อ